สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงกระตุ้นคริสตชนต้องอุทิศเวลาให้กับการนมัสการมากยิ่งขึ้น วันพุธที่ 6 มกราคมเวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จถวายมิสซาโอกาสสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์ณพระมหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้ในบทเทศน์พระองค์ตรัสว่า เราจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีพิจารณาพระเจ้าให้ดียิ่งขึ้นไปอีก โดยเรียนรู้จากแบบอย่างของบรรดาโหราจารย์
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La pace sia con voi.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มบทเทศน์ของพระองค์โดยตรัสว่า
Fratelli e sorelle, celebrare degnamente i Santi Misteri,
ในสมัยของ เราจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเราทั้งในฐานะปัจเจกบุคคลและหมู่คณะที่จะต้องทุ่มเทเวลาให้กับการนมัสการมากยิ่งขึ้น
riconosciamo i nostri
เราต้องเรียนรู้วิธีพิจารณาพระเจ้าให้ดีขึ้นเรื่อยๆตามแบบอย่างของบรรดาโหราจารย์ผู้ออกเดินทางไกลมายังเบธเลเฮมเพื่อนมัสการ
L'Evangelista Matteo sottolinea che i magi, quando giunsero a Betlemme,
พระกุมาร ดังนั้นเฉกเช่นเดียวกันกับ
videro il bambino con Maria sua madre
พวกท่าน เราก็ต้องคุกเข่า
e si postrarono e lo adorarono.
ลงและนมัสการพระองค์
Adorare il Signore non è facile. E sia singolarmente che comunitariamente
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำข้อคิดในบทเทศน์วันนี้มาจากบทอ่านประจำวัน
dedichiamo più tempo all'adorazione,
โดยทรงเน้น ไปยังถ้อยคำที่เป็นการแสดงออก 3อย่าง
imparando sempre meglio a contemplare il Signore.
ที่สามารถช่วยเราให้
Come loro dobbiamo prostrarci e adorare il Signore.
เข้าใจได้อย่างถ่องแท้มากขึ้น ว่าการเป็นผู้นมัสการพระเจ้านั้นหมายถึงอะไร
Adorarlo sul serio, non
ถ้อยคำเหล่านั้นก็คือ
lode. Fate
เงยหน้าขึ้น มองออก
il posto e andrò io ad adorarlo.
เดินทางและพบเห็น
Questa adorazione non va sul serio. Che possono aiutarci a comprendere meglio che cosa significa
การแสดงออกอย่างแรก นำมาจากหนังสือประกาศกอิสยาห์
essere adoratori del Signore.
ผู้ กระตุ้นชาวอิสราเอลหลังกลับจากการถูกเนรเทศให้
Queste espressioni sono
เงยหน้าขึ้นมองไปโดยรอบแม้จะ
alzare gli occhi, mettersi in viaggio e vedere.
มีปัญหามากมายก็ตาม
Queste tre espressioni ci aiuteranno a capire cosa significa essere adoratori.
คำเรียกร้อง ของประกา ศกที่ให้มองไปโดยรอบนี้มิได้หมาย ถึงการเพิก
La prima espressione, alzare gli occhi, ce la offre il profeta Isaia.
เฉยต่อความยากลำบากและปัญหาหรือไม่ยอมรับความ เป็นจริงหากแต่มันเป็นเรื่องของ
Alla comunità di Gerusalemme,
การมองปัญหาและ
ritornata da poco dall'esilio e prostrata dallo scoraggiamento a causa di tante difficoltà,
ความวิตกกังวลในรูปแบบใหม่ โดย รับรู้ว่าพระเจ้าทรงทราบดี ถึงปัญหาของเรา
il profeta rivolge questo forte invito: alza gli occhi intorno guarda.
ทรงเอาพระทัยใส่ต่อคำภาวนาของเรา และมิทรง
È un invito a mettere da parte stanchezza e
เมินเฉยต่อน้ำตาของเราที่ไหลหลั่ง นี่คือคำเชื้อเชิญให้วางใจ
A uscire dalle scorciatoie di una visione angusta,
ในพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง
a liberarsi dalla dittatura del proprio io,
ซึ่งในทาง กลับกันจะนำ ไปสู่ความสำนึกในพระคุณ
sempre incline a ripiegarsi su se stesso e sulle proprie preoccupazioni.
เมื่อ เราเงยหน้า ขึ้นมองหาพระเจ้า ปัญหาของเราไม่ได้หมดไป แต่เราจะ
Per adorare il Signore bisogna anzitutto alzare gli occhi,
รู้สึกมั่นใจว่า พระเจ้าทรงประทานความเข้มแข็งให้เราจัดการกับมัน
non lasciarsi imprigionare dai fantasmi interiori che spengono la speranza
ความสำนึกในพระคุณและความ ชื่นชมยินดีบนพื้นฐาน ของความเชื่อมั่นในพระเจ้าปลุกความปรารถนาในตัวเราที่จะนมัสการ
e non fare dei problemi e delle difficoltà il centro della propria esistenza.
พระองค์
Ciò non vuol dire negare la realtà, fingendo e illudendosi che tutto vada bene, no. Questo sguardo che, malgrado le vicende della vita, rimane fiducioso nel Signore,
จากนั้นจึงทรงตั้งข้อสังเกตว่า ก่อนที่บรรดาโหราจารย์จะได้นมัสการพระเยซูเจ้าในเบธเลเฮมนั้น
genera la gratitudine filiale. Quando questo avviene, il cuore si apre all'adorazione.
พวก ท่านต้องเดิน ทางมาไกล การเดินทางซึ่งเป็นการแสดงออกอย่างที่สองนี้มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงเสมอ
Al contrario, quando fissiamo l'attenzione esclusivamente sui problemi,
และสำหรับพวกเราก็เช่นกัน
rifiutando di alzare gli occhi a Dio,
การ เดินทางของเราผ่านทาง
il Verbo si fa carne
ชีวิต
e rimane sempre con noi,
มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงมากมายแม้กระทั่งความผิดพลาดและความล้มเหลวที่สามารถกลับกลายเป็นประสบการณ์ในการ
tutti i giorni, sempre. Quando alziamo gli occhi a Dio, i problemi della vita non scompaiono,
เรียนรู้ ได้ และกับวันเวลาที่ผ่าน ไป
ma sentiamo che il Signore ci dà la forza necessaria
การ ทดลองและความยากลำบากในชีวิตและประสบการณ์ในความเชื่อก็จะช่วยชำระ
per affrontarli. Alzare gli occhi allora è il primo passo
จิตใจของเราให้นอบน้อมและเปิดกว้างต่อพระเจ้ามากขึ้น
che dispone all'adorazione. Si tratta dell'adorazione del discepolo che ha scoperto in Dio
และแทนที่เราจะ ท้อแท้กับความ ยากลำบากที่พบเจอในชีวิต เราก็น่าจะทำให้มัน
una gioia nuova,
เป็นโอกาสในการก้าวไปหาพระเยซูเจ้า
una gioia diversa. Quella del mondo è fondata sul possesso dei beni,
และโดยการจับจ้องไปยังพระองค์เราก็จะพบกับความเข้มแข็งที่จำเป็นต่อการ
sul successo, su altre cose simili,
บากบั่นกับความชื่นชมยินดีที่จะ
sempre Dio al centro, no?
เกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง
Invece la gioia del discepolo di Cristo trova il suo fondamento nella fedeltà di Dio. E dicevano: dov'è colui che nacque il re dei Giudei?
และนี่ก็จะ นำเราไปสู่การแสดงออกอย่างที่สามคือพบเห็น
Abbiamo visto spuntare la sua stella
เมื่อบรรดาโหราจารย์มาถึงเบธเลเฮมและพบพระกุมารกับพระนางมารีพระมารดา
e siamo venuti ad adorare. Noi non dobbiamo ogni passo della vita
แล้ว พวกท่านก็คุกเข่า ลงนมัสการพระองค์
far vedere la tristezza delle virtù che abbiamo.
แล้วพระสันตะปาปาทรงเน้น ย้ำความโดด
Ogni tanto dobbiamo guardare verso il Signore,
เด่นของสิ่งนี้ว่า
che spesso si rivela ingannevole.
การนมัสการเป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพ
Erode e i notabili di Gerusalemme
ที่สงวนไว้สำหรับต่อกษัตริย์และผู้สูงศักดิ์
rappresentano la mondanità, che non ciò che non
ถึงแม้บรรดาโหราจารย์จะรู้ แล้วว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ของชาวยิว
cerca il Signore. Noi perciò,
แต่จริงๆแล้วพวกท่านพบเห็นเพียงแค่ทารก น้อยผู้ยากไร้
come scrive l'Apostolo Paolo,
กับมารดาเท่านั้น
non fissiamo lo sguardo sulle cose visibili,
ทั้งๆที่ พวกท่านสามารถมองข้าม สภาพแวดล้อมอันต่ำต้อยเหล่านั้น
ma su quelle invisibili,
ไปได้
perché le cose visibili
พวกท่านสามารถพบเห็นได้นอกเหนือจากสิ่งที่ปรากฏ
sono di un momento, quelle visibili invece sono eterne.
แล้วตรัสอธิบายว่า
Che il Signore Gesù
เพื่อที่จะนมัสการพระเจ้า
ci renda suoi veri adoratori,
พวกเรา ก็เช่นกันจำเป็นจะต้องมองให้ทะลุเปลือก นอกซึ่งมักพิสูจน์ได้ว่ามันคือ
in grado di manifestare con la vita
สิ่งหลอกลวง
il suo disegno di amore
ในพระวรสารเฮโรดและชาวกรุงเยรูซาเล็
che si abbraccia l'intera umanità.
มคือตัวแทน
Chiediamo la grazia per ognuno di noi
ของโลกที่ ตกเป็นทาสของเปลือกนอกซึ่งเย้ายวนใจในทันทีที่พบเห็น
e per la Chiesa intera di imparare ad adorare, di continuare ad adorare,
จึงทำให้ไม่สามารถ จดจำพระเยซูเจ้าได้ว่าแท้จริงแล้วพระองค์คือใคร
di esserci tanto questa preghiera di adorazione. Perché solo Dio va
แต่อย่างไรก็ตามบรรดาโหราจารย์มองสิ่งต่างๆแตกต่างออกไปด้วยวิธีการที่เป็นสัจธรรมเชิงเทวศาสตร์นั่นก็คือวิธีการรับรู้ความเป็นจริงของสิ่งต่างๆตามวัตถุประสงค์ของมัน วิธีการที่จะมองเห็นได้มากกว่าสิ่งที่พบเห็น และทำให้สามารถนมัสการพระเจ้าพระผู้ซึ่งมักทรงแฝงองค์อยู่ในสถานการณ์ประจำวันในตัวผู้ยากไร้และในตัวผู้คนชายขอบได้ รวมถึงวิธีมองสิ่งต่างๆที่ไม่ยึดติดอยู่กับกระแสและโทสะแต่เพื่อจะเสาะแสวงหาสาระที่สำคัญแท้จริงของสิ่งนั้นๆในทุกสถานการณ์ แล้วทรงสรุปด้วยการภาวนาวอนขอพระเจ้าโปรดทรงทำให้เราเป็นผู้นมัสการที่แท้จริงสามารถแสดงให้เห็นถึงแผนการแห่งความรักของพระองค์เพื่อมวลมนุษยชาติได้ด้วยชีวิตของเรา